สวัสดีเพื่อนชาว MR. Kai ทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดี แฟนๆคนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนด้วยนะครับผมเอาจริงๆนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวหลังดูนะครับอุลตร้าแมนเบลซ่าตอนที่ 1 แบบซับไทยทุกคน ที่จริงนะครับทาง แอปผมขออนุญาตพูดชื่อแล้วกันเนาะแอป Flixer นะฮะเขาก็มีการโปรโมทเนาะว่า ถ้าใครสมัครพรีเมียมเนี่ยก็สามารถดูซับไทย ได้ในแอปของเขานะครับผมแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าคนที่ไม่ได้สมัครพรีเมียมของแอป Flixer เนี่ยที่จริงทาง YouTube ของซุปเปอร์ยาเนี่ยที่เขาลง ตอนหนึ่งของอุลตร้าแมนเบลซ่าเนี่ยก็มีซับไทยเหมือนกันนะทุกคน แต่ซับไทยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าของแอป Flixer ของเขานะผมมันเป็น แปลภาษาอัตโนมัตินะครับผมแต่ว่ามันมีภาษาไทยด้วยนะครับก็ดูพอเข้าใจเหมือนกันนะทุกคนก็ ลองไปดูแล้วกันนะครับผมถ้าใครไม่ได้สมัครพรีเมียมของ Flixer นะ ก็แอปซุปเปอริยาเนี่ยมีสมัคร ไม่ใช่มีสมัครมีให้ดูซับไทยเช่นกันนะครับผมลองเข้าไปดูนะทุกคนก็ คืออยากจะบอกว่าหลังจากที่ดูเบลซ่าเนี่ยไปในตอนแรกเนี่ยความรู้สึกคือ ยังพูดอะไรมากไม่ได้ครับผมก็รู้สึกว่า มันยังก็เป็นมีกลิ่นอายความเป็นการ์ตูนเด็กอยู่แต่ มูดเรื่องโทนเรื่องเนี่ย มันดูโตขึ้นนะครับผมมันดูโตขึ้น ถามว่ามีคนบอกว่ามันคล้ายอุลตร้าแมนเน็กซัสหรือเปล่า มันก็แอบคล้ายนิดหนึ่งนะครับผมแต่เน็กซัสเนี่ยคือเท่าที่ผมดูเนี่ย มันเป็น ซีรีส์อุลตร้าแมนที่ดูค่อนข้างเข้าถึงยาก นะครับผมดูค่อนข้างเข้าถึงยากถ้าไม่ตั้งใจดูจริงๆเนี่ยดูแบบว่าทำงานไปด้วยแล้วดูไปด้วยเนี่ยทุกคนไม่ดูไม่เข้าใจแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าอุลตร้าแมนเบลซ่าไม่ได้เป็นแบบอุลตร้าแมนเน็กซัสแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ เอาจริงป่ะทุกคนคือผมดูอุลตร้าแมนเน็กซัสเนี่ย คือดูยังไม่จบเรื่องนะแต่ก็มันก็ไม่ต้องดูจบเรื่องก็ได้สำหรับผมเพราะว่ามันไม่ได้สนุกนะครับมันดูแล้วมันน่าเบื่อนะครับผมมันดูแบบเนื้อเรื่องมันจืดนะครับผมแล้วก็เข้าใจก็ยากนะต้องดูแบบต้องจดจ่อดูเลยสำหรับผมแล้วก็ นี่ขนาดแบบผมจดจ่อดูแล้วนะยังดูไม่เข้าใจเลยอ่ะคือถ้าแบบว่า ดูสมมุติดูถึงตอน10เนี่ยแล้วก็หายไปสัก2เดือนเนี่ยคือคุณจะดูไม่รู้เรื่องแล้วคือเหมือนว่าต้องย้อนกลับไปดูใหม่ว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้มันคืออะไรใช่ไหมคอนเซปต์ของ Nexus เนี่ยมันคือใครๆก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนได้ นะครับผมแต่คอนเซปต์ของ เรื่องนี้อุลตร้าแมนเบลซ่าเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาจะพยายามให้แบบดูโตขึ้นนะครับผมก็มันก็ จะพูดว่าไงดีคือตอนแรกเนี่ยย้อนไปกับตอนแรกก่อนตอนแรกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยทุกคนคือกอง เขาเรียกว่ากองกำลัง กำจัดปีศาจเนี่ยมันก็หาวิธีกำจัดปีศาจแหละแต่ว่ามันกำจัดไม่ได้ไงจนเกนโตะเนี่ยที่เป็น หัวหน้าทีมใช่ไหมฮะก็ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีที่แปลงร่างเนี่ยมันอยู่ที่มือเขาแล้วก็บังคับให้พระเอกอย่างเกนโตะเนี่ยแปลงร่างแล้วก็ไปสู้กับสัตว์ประหลาดมีเท่านั้นเลยแล้วก็สัตว์ประหลาดก็ตายจบระเบิดบุ้มจบตายเลย นะครับผม แต่ไอ้ การดำเนินเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการดำเนินเรื่องคล้ายๆกับพวกอย่างง่ายๆเลยคือชินก็อดซิลล่าที่ผมเคยดูนะครับผมเพราะว่า ชินอุลตร้าแมนกับชินคาเมนไรเดอร์เนี่ยผมยังไม่ดูคือผมขอเอา มาเปรียบเทียบกับชินก็อดซิลล่าของญี่ปุ่นกันแล้วกันที่เขาทำมาคือ มันจะเหมือนว่าในหน่วยงานทหารเนี่ยเขาจะสื่อสารกันว่าเฮ้ยต้องจัดการกับปีศาจยังไง นะครับคืออยากจะบอกว่าถ้าเด็ก สัก4 ขวบ5 ขวบดูเนี่ย เชื่อว่าดูไม่รู้เรื่องหรอกนะ <laughs> ก็บอกอยู่ว่าคือเขาเหมือนว่า up scale ให้มันอุลตร้าแมนเรื่องนี้มันดูโตขึ้นนะผมก็ คือผมก็เห็นแวบๆเหมือนกันนะว่าทางพ่อแม่ผู้ปกครองญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะว่าเฮ้ย เด็กดูได้จริงๆเหรอนะฮะ ยิ่งตอนที่อุลตร้าแมนเบลซ่าแปลงร่างเนี่ยแล้วก็แบบ ตึกกำลังจะถล่มเนี่ยแล้วก็ออกมาให้ครึ่งซีกหน้าเนี่ยดูน่ากลัวเหมือนกันนะ <laughs> แอบน่ากลัวอยู่นะครับผมแต่มันก็ ผมเชื่อว่ามันก็ ไม่ถึงผมเชื่อว่านะมันไม่ถึงขนาดที่แบบ ดูแบบทำให้แบบเด็กเข้าถึงยากคงไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องการขายของด้วยคือเหรียญแปลงร่างเนี่ยโห แวววับเชียนะฮะมันคงไม่ได้แบบ ขนาดเรียวแบบขนาดแบบว่ามืดมนขนาดนั้นผมว่าคงจะไม่ใช่แน่นอนนะครับผม ผมเชื่อว่าเขามีบทเรียนจากเน็กซัสมาแล้วเขาคงจะไม่ซ้ำรอยเดิมแน่นอนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะทุกคน ก็ ยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าคะแนนของอุลตร้าแมนเบลซ่าจะให้คะแนนเท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือ ในเรื่องอะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอุลตร้าแมนเบลซ่าเนี่ยมันมายังไงนะครับผม คือแบบทุกคนไม่รู้เลยฮะก็มีแต่แบบ ในหน่วยทหารแบบว่าเป็นมนุษย์ลึกลับนะฮะที่แบบมาช่วยโลกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม คืออีกอย่างหนึ่งคือข้อมูลในอุลตร้าแมนเบลซ่าเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมนะคือผมมาดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ย อุลตร้าแมนเบลซ่าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นนักรบร่างสีเงินนะครับจากดาวเคราะห์ M421 นะครับผู้มีเอกลักษณ์เด่นคือหงอนในเรืองแสงสีฟ้าที่ศีรษะนะครับและลายสีน้ำเงินแดงที่พาดผ่านลำตัวมีลวดลายคล้ายเกาะอ่อนนะถ้าไม่ตายประจำตัวเนี่ยคือสไปรัลบาเรตนะครับที่เป็นเหมือนอีดาบใช่ไหม กระบวนท่าเตรียมพร้อมสู้ของเขาเนี่ยว่ากันว่ามันมีที่มาจากการอธิษฐานเพื่อชัยชนะนั่นเองนะ ในการแปลงร่างเนี่ยเกนโตะจะเรียกเบลซ่าเบรดเนี่ยให้ปรากฏที่ข้อมือนะครับก่อนจะติดตั้งเบลซ่าสโตนที่เป็นเหรียญนะครับผมลงในช่องด้านซ้ายของเบลซ่าเบรดนะครับแล้วกดปุ่มบริเวณด้านข้างนะครับจะมีแสงสว่างสีแดงและน้ำเงิน พวยพุ่งออกมานะครับและแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเบลซ่าในที่สุดเองนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือพระเอก อันนี้คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าพระเอกอย่างกินโตะเนี่ยคือมันสามารถ วิเคราะห์ได้หรือเปล่าหรือว่า มองอนาคตได้นะผมว่าเหมือนแบบใช้สมองเนี่ยมันเหมือนจะเห็นภาพล่วงหน้าอันนี้คือไม่รู้ว่าเป็น พลังวิเศษหรือว่ามันเป็นการวิเคราะห์ของเขานะนี่คือก็ต้องดูกันต่อไปนะผมว่า มันจะสนุกหรือเปล่านะครับผมก็คือถ้ารีวิวแล้วก็ให้คะแนนเนี่ย ยังไม่สามารถให้คะแนนได้เลยเพราะว่า ยังไม่รู้อะไรกับอุลตร้าแมนเบลซ่าเลย คือมันต้องน่าจะรอสัก 2-3 ตอนนะถึงจะพอประมวลผลได้ว่า เส้นเรื่องมันเป็นยังไงนะผมอันนี้คือ มันเป็นการเปิดตัวอุลตร้าแมนเบลซ่าอย่างเดียวเลยครับคือมัน ไม่ได้บอกอะไรถึงเนื้อเรื่องเนื้อหาของตัวละครหรือว่าของ แนวทางการต่อสู้ของเบลซ่าเลยยังไม่มีเลยนะครับผมก็ คือมันไม่ใช่ แนวอุลตร้าแมนทริกเกอร์กับเบล กับเด็กเกอร์เลยครับผมเด็กเกอร์นี่คือมันจะเป็น อุลตร้าแมนแห่งความหวังใช่ไหม กับทริกเกอร์มันก็จะเป็นแบบ มันเป็นทริกเกอร์กับเด็กเกอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบแนว feel good นะครับแนวแบบไม่ต้องคิดอะไรมากก็สามารถแบบดูได้ไม่เบื่อนะฮะก็ แต่เบลซ่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมก็ยังไม่สามารถให้คะแนนกับอุลตร้าแมนเบลซ่าได้จริงๆ นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง MR. Kai ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ